สวัสดีครับ มาพบกับช่องอธิษฐานจิต วันนี้มาสักการะพระธาตุเจ้าดอยตุง อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเยอะหน่อย ก็จะมีเดินสักการะการทำบุญหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะถวายผ้าห่มพระธาตุ ถวายสังฆทาน ตีฆ้องระฆังถวาย บูชาพระธาตุ แต่วันนี้ช่องเราจะสวดพระคาถาเงินล้าน ถวายพระธาตุเจ้าดอยตุง ใช้จุดนี้เป็นจุดที่สงบ หรือมุมที่สงบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพัง อปาราทัง ธมัทเมภันเต อุกาสะ ทวารตเยนกตัง สัพพัง อปาราทัง ธมัทเมภันเต อุกาสะ ขมามิภันเต สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาบุญโยมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมาอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทิโย พุทธสะมาเนมามะ พุทธสะสวาโหมสัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาบุญโยมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมาอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธสะมานีมามะ พุทธสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาบุญโย มหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติจฉามิ เพ็งเพ็ง พาพา หาหา ฤาฤา สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาบุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติจฉามิ เพ็งเพ็ง พาพา หาหา ฤาฤา สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาบุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติจฉามิ เพ็งเพ็ง พาพา หาหา ฤาฤา เมื่อถวายเสร็จ เราก็จะกราบพระธาตุ วันนี้ขอจบคลิปการสวดพระคาถาเงินล้านถวายพระธาตุเจ้าดอยตุงเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอธิษฐานจิตด้วยนะครับ สวัสดีครับ